พามาดูวิธีการรีดชุดรอดอกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ เวลาเรารีดก็จะเริ่มรีดจากส่วนที่เป็นกระเป๋าก่อนค่ะ เปิดในส่วนกระเป๋าด้านบนก่อนแล้วก็รีดค่ะ จะได้ไม่เป็นรอยกระดุม หลังจากนั้นเราก็มารีดช่วงสาบด้านในของเสื้อนั่นเองค่ะ ให้รีดแบบนี้เลยนะ สาบด้านในมันเป็นผ้าที่ซ้อนกันค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องรีดสาบด้านในก่อนค่ะ เมื่อรีดสาบเสร็จเรียบร้อยแล้วสวมปลายแขนเสื้อไปที่โต๊ะแขนเสื้อรีดแขนเสื้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าเรารีดแบบนี้จะทำให้ปลายแขนเสื้อเนี่ยเขาเนียบขึ้นนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อเนี่ยปลายเขาจะเรียวเล็กค่ะ เราจำเป็นจะต้องรีดเป็น2ช่วงค่ะ ให้วนรีดแบบนี้ไปเลยค่ะ รีดแบบนี้นะคะสำหรับตัวมินจะใช้เป็นไอน้ำรีดค่ะ รีดควบคู่กับการใช้สเปรย์รีดผ้าอัดกลีบค่ะ มันจะช่วยให้คงทนมากขึ้น และแขนเสื้อแบบนี้นะคะ มันเป็นตะเข็บคู่ มินไม่ต้องการให้ตะเข็บคู่โผล่ขึ้นมาที่แขนเสื้ออีกหนึ่งด้านค่ะ ฉะนั้นมินก็เลยดึงขึ้นไปที่โต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อค่ะ แล้วก็รีดแขนเป็นแบบกลมแบบนี้ก่อนค่ะ ให้รีดวนไปให้กลมเลยนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของแขนเสื้อค่ะสำหรับตัวมินนะมินใช้เทคนิคนี้ค่ะ แต่ใครรีดที่ไม่เหมือนมินก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวมินไม่ชอบให้ตะเข็บที่ด้านหลังอะค่ะโผล่ขึ้นมาที่แขนเสื้อนั่นเองค่ะ เมื่อมินรีดเสร็จจนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมินก็จะมาเขาเรียกว่ามาจับกลีบตรงช่วงแขนเสื้อแล้วค่ะ แล้วเวลาจับกลีบมันเป็นตะเข็บคู่นะคะ ให้ดึงตะเข็บคู่ขึ้นมาที่ด้านหลังของแขนเสื้อให้หมดเลยค่ะ เห็นไหมคะลักษณะของตะเข็บนะ มันจะเป็นตะเข็บคู่ค่ะ ดึงขึ้นมาที่ด้านหลังให้หมดเลย เห็นไหมนี่แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ฉีดสเปรย์อัดกลีบลงไปเลยค่ะ กลีบจะได้คมๆ แล้วก็เก็บช่วงที่เป็นตะเข็บด้านล่างค่ะ ไม่ต้องรีดทับในส่วนที่เป็นตะเข็บรอยต่อด้านนี้ค่ะ ไม่ต้องรีดทับนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เรารีดไปแล้วค่ะ เราก็แค่อัดกลีบช่วงด้านบน แล้วก็เก็บแค่ตะเข็บด้านล่างก็พอค่ะ แบบนี้จะทำให้เสื้อรอดอเนี่ยเวลารอดอเขาใส่แล้วเนี่ยก็จะไม่เป็นรอยอีกหนึ่งฝั่งของแขนเสื้อนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้มันเหมือนเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่มินได้คิดว่าถ้าเกิดว่ารีดไปแล้วเนี่ยร่องรอยของเสื้อผ้าเนี่ยมันจะต้องปรากฏน้อยที่สุด แต่ว่าจะต้องคงความเรียบของชุดเอาไว้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มันจะได้ไม่เป็นรอยตะเข็บค่ะ แล้วแขนเสื้อก็คมด้วย เอาละค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ก็จัดการรีดช่วงตัวได้แล้วค่ะ นะเดี๋ยวมารีดช่วงตัวกันค่ะ เวลารีดช่วงตัวนะคะ เราก็ใช้วิธีการเนี่ยเก็บรายละเอียดให้หมดเลยค่ะ ส่วนไหนที่เป็นกระเป๋าเราก็เปิดไปเลยนะคะ เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเราเนี่ยรีดในช่วงกระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องไปเน้นช่วงปากกระเป๋านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยกระดุมค่ะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้ค่ะ ช่วงที่เป็นตัวกระเป๋าเรากดไปได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีเตารีดไอน้ำนะคะ หรือว่าเป็นเตารีดอุตสาหกรรมแบบที่มินใช้เนี่ยจะแบบ การรีดชุดร.ด.เนี่ยจากบางคนเนี่ยรีดประมาณชุดละครึ่งชั่วโมงอะค่ะมันจะเหลือแค่ชุดละ15นาทีเองค่ะจะรีดได้ไวมากประหยัดเวลาค่ะในระหว่างการรีดก็ใช้เป็นสเปรย์อัดกลีบมินใช้เป็นสเปรย์อัดกลีบเลยนะคะสำหรับรีดชุดร.ด.เพราะเสื้อมันหนามากค่ะถ้าเป็นสเปรย์อัดกลีบนี่มันจะเรียบเร็วที่สุดเลยค่ะถ้าสำหรับแม่ๆคนไหนไม่มีเตารีดอุตสาหกรรมเป็นไอน้ำแบบนี้มินแนะนำให้รีดด้านในค่ะแล้วที่สำคัญเลยก็คือเวลาเรารีดเนี่ยจะต้องพรมน้ำไปด้วยแล้วก็เวลารีดด้านนอกใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าปิดทับไปด้วยนะคะผ้าจะได้สีไม่ซีดค่ะสำหรับตัวของมินเองเลยที่ไม่ได้ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดเพราะว่าเตารีดของมินเนี่ยเป็นเตารีดไอน้ำค่ะมันก็จะช่วยถนอมสีผ้าในระดับหนึ่งจะทำให้ช่วยลดปัญหาผ้าขึ้นเงานั่นเองค่ะมินถึงเลือกใช้เป็นเตารีดอุตสาหกรรมค่ะและลักษณะการรีดของมินก็จะรีดแบบนี้เลยค่ะจับขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็หมุนค่ะมันก็เหมือนการรีดเสื้อเชิ้ตปกติค่ะอันนี้สำหรับวิธีการรีดชุดร.ด.ค่ะแม่ๆคนไหนที่มีลูกๆนะคะหรือร้านซักอบรีดเนี่ยที่มีชุดร.ด.เนี่ยกำลังคิดว่าจะรีดยังไงเพราะว่ามี FC หลายๆคนเลยค่ะบอกกับมินมาตั้งนานแล้วว่าให้ช่วยรีดชุดร.ด.ให้ดูหน่อยค่ะวันนี้มินทำให้ดูแล้วนะคะแค่นี้เองค่ะสำหรับการรีดชุดร.ด.ก็เสร็จแล้วค่ะ